ทำตรงนี้ดีอันหนึ่งเอ้ย อันสอง สามโอ้อีกสักหน่อย โอเคสามพอนะฮะเพราะเรานับ1 2 3นะฮะใช่แล้ว
1 2 3 เริ่มเลยกับการเปิดตัวนะคะพ
ทำตรงนี้ดีอันหนึ่งเอ้ย อันสอง
รีเซนเตอร์คนใหม่ค่ะของ krungthai AXA life นะคะ
สาม
คุณแม่ชมกับน้องเกลนั่นเองค่ะ เป็นภาพบรรยากาศการแถลงข่าวที่น่ารักและสดใสมากๆเลยนะคะ กับวันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศการแถลงข่าวเปิดตัวน้องเกลคุณแม่ชม กับการรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ krungthai AXA life ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้นะคะ
จดอย่าใช้ iPad นะครับ เพราะ iPad มันมีแสง
ยูเอาข้าวเหนียวไหม
เราก็ควรจะเอานี้เขียนบอลแล้วเขียนกลัวลืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคิดต่อจะได้เป็นการเอาสิ่งพวกนี้ออกไปจากหัว
กินข้าวเหนียวแล้วนะ
บางคนก็จะระวังเรื่องของฉุกเฉินถ้ามีคนโทรมาก็บอกเขาโทรมาเลยโดยตรงโดยที่ไม่ต้องส่งข้อความมานะครับ อย่างนี้น่าจะช่วยได้ดีที่สุด ส่วนสำหรับหลาย ๆ คนที่ทำงานต้องคิดงานครีเอทีฟเป็นผู้บริหาร แล้วเกิดมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาเวลานั้นจริง ๆ กลัวว่าจะลืมวันพรุ่งนี้เดี๋ยวคิดไม่ออก
อ่าฮะ
มันมีหลายคนเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้มีกระดาษไว้ใบหนึ่งสมุดก็ได้ แล้วก็เขียนจดอย่าใช้ iPad นะครับ เพราะ iPad มันมีแสง
ยูเอาข้าวเหนียวไหม
เราก็ควรจะเอานี้เขียนบอลแล้วเขียนกลัวลืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคิดต่อจะได้เป็นการเอาสิ่งพวกนี้ออกไปจากหัว
กินข้าวเหนียวแล้วนะ
บางคนก็จะอาศัยวิธีในการ
และกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ คุณพรีเซนเตอร์และกองเชียร์พี่ชายนะคะ
อาศัยวิธีในการ ทำสมาธิสักเล็กน้อยก่อนนะครับ
ขอพักเติมพลังสักแป๊บค่ะ
ซึ่งการสร้างสมาธิเนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าเราต้องไหว้พระเรานอนหลับได้ไม่เต็มที่เรายิ่งมีปัญหาใหญ่เราก็สงสัยว่าทำไมเรา
ซึ่งวันนี้นะคะ น่าจะเป็นข้าวเหนียวกับหมูทอดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็มีปัญหาอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยครับ
โอ้โหนะแต่ว่าเป็นหลายๆอย่างที่เป็น
และสำหรับการเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ krungthai AXA life ในครั้งนี้ น้องเกลของพี่ๆนะคะ หัดขับรถเองเลยนะคะ เพื่อจะขึ้นไปบนเวทีแบบว่าขับรถขึ้นบนเวทีแล้วก็เปิดตัวนะคะ แล้วน้องเกลของพี่ๆนะ ซ้อมเองขับเอง ขับขึ้นเวทีเองเลยค่ะ เก่งมากๆ
วนสักรอบไหมครับวนสักรอบไหมน้องเกล น้องเกล เก่งมากกล้องด้านหลังเชิญนะฮะน้องเกลเห็นไฟแดงไหมดูดิไฟแดงเต็มเลยยิ้มให้กับไฟแดงหน่อยแล้วทุกคนส่งเสียงดังกับน้องเกลหน่อยแล้ว สวยงามมาก
ผลงานการทำงานของคุณดาราสาว กับการรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ krungthai AXA life ในครั้งนี้ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับคุณแม่ชมนะคะ คุณพรีเซนเตอร์สาวทำงานได้อย่างดีเยี่ยม
เราจึงต้อง
แอคซ่าประกันชีวิตสวัสดีค่ะ
อันนี้ แม่ คุณแม่ ไม่คิดค่าตัวป้ากับลุงเพิ่มใช่ไหมลุงเคเคชอบมากเลยเดี๋ยวลุงชอบเพิ่มค่าตัวให้
และจากผลงานที่โดดเด่นนะคะของทั้งคุณดาราสาวแอบิเกลและผู้จัดการมือหนึ่งนักบรีฟนะคะ ก็น่าจะทำให้ได้ใจท่านผู้บริหารไปแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ ถึงขั้นออกปากว่าจะต้องเพิ่มค่าตัวให้เลยทีเดียวนะคะ
คุณแม่ ไม่คิดค่าตัวป้ากับลุงเพิ่มใช่ไหมลุงเคเคชอบมากเลยเดี๋ยวลุงชอบเพิ่มค่าตัวให้ นะคะก็คงบอกว่าชีวิตเราเนี่ยอาจจะแบบมีความไม่แน่นอนนะคะซึ่งเราก็คงต้องแคมเปญภาพยนตร์โฆษณาใหม่นะคะที่เราก็ได้รับเกียรติจากคุณชมพู่อารยา แล้วก็น้องแอบิเกลนะคะซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งตอนนี้ใกล้ชิดกับประชาชนมากนะคะคนนี้แล้วคือทำไมนะคะเป็น
ก่อนจบคลิปนี้เก็บตกความน่ารักของคุณผู้จัดการดารามือหนึ่ง
แม่ชมกับน้องเกลก็ถือว่าเป็นตัวแทนของครอบครัวรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็เชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยจะทำให้สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้
กับคุณดาราสาวแอบิเกลคนเก่งนะคะ เบื้องหลังการทำงานแบบมืออาชีพค่ะทุกคน
แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้เนี่ยภาพยนตร์ของเรานะคะเราก็ได้เลือกค่ะตัวละครนะคะสองท่านนะคะที่ก็เป็นแม่ชมกับน้องเกลนี่แหละค่ะที่
ป้าเจี๊ยบก็น่ารักน้องเกลก็น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะป้าเจี๊ยบผู้รู้ใจทุกอย่างนะคะ
จะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ส่งต่อแรงบันดาลใจค่ะว่าในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีนะคะซึ่งเราจะกระจายไปสู่กลุ่มคนต่างๆนะคะแล้วก็
อะไรหรอ
กลับไปแล้ว อร่อยไหม